สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้หาเลาะดอกครับ ฝนครับ <laughs> ไปไสบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูอันไต่เขียดมามื้อนั้นล่ะครับ สิมาเฮ็ดผัดขั่วอ่อมครับพี่น้อง ว่าสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง มาติดตามลุ้นตามชมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ผักก็เก็บมาแล้วพอดีแล้วครับนี่ ไปครับพี่น้อง มันสิมืด ยุงสิหลาย ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อะไรเฮาก็ได้มาแล้วครับนี่ ผักไส้ขี้นกครับนี่ ปลูกไว้ โอ้ เกี่ยวอยู่ครับ กับยอดดอกพริก ผักบัว กระเจี๊ยบ บ่เกี่ยว อันนี้กะเพราครับ กะเพราม่วง บักเขือนี่ก็สิเก็บมาดองนะครับ นี่บักเขือนี่บ่ได้ใส่ดอกครับพี่น้อง ไม่ว่าจะมีเฮ็ดส้มบักเขือ ย้านมันหล่น มันขูถิ่มครับ นี่ก็สิปิ้งเขียดนำแล้วครับพี่น้องเนี่ย เอารุ่นนี้แหละครับ มันบ่ได้ไปตลาดครับ ฝนตก เอาแบบไฟฟ้าครับพี่น้อง เอาครับ เอาครับ บักพริกใส่ลงไปแล้วครับ อันนี้ก็กระเทียม ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ครับ หอมแดง เทลงไปแล้วครับ ใส่เลยครับ คักเลยครับพี่น้อง โอ้ หอมขนาดเลยครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับ ฉุกเฉิน ฉุกเฉินครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันหมูใส่เลยครับนี่ ปั๊บ ตามไปเลยครับ โอ้ย ปวดเคียงแล้ววะเนี่ย หอมกรุ่มเลย คันบ่พอเคียงบ่แซ่บเลยครับเนี่ย เอาแบบหนักๆเลย หอมคักครับพี่น้องเอ้ย หอมได้ที่แล้วก็เอาอะไรลงครับเลยครับ เขียดฮ้อนี่ครับพี่น้อง ปักมนนี่แหละครับ ขั่วซะก่อนครับพี่น้อง ผัดแล้วก็ขั่วครับ โอ้ หวานสิหน่อยๆ นั่นครับ เขียดนะ โอ้ เป็นจั่งใดเนาะทางนี้ ปิ้นจักบาทเนาะครับ มันจะเป็นหน่อไม้ <laughs> ลองมันจักตัวนะครับพี่น้องนี่ เป็นเลย สุดยอดครับ สุกแล้ว เอาครับพี่น้อง หลังจากมันแห้งแล้วครับบนเดี๋ยวไม่ห้อยผลแล้วครับ ใส่น้ำเลยครับน้ำในครกนี่แหละครับพี่น้อง ใส่มันเลยครับครับ ครับ บ่ต้องเอาแห้งก็ได้หรอกครับเพราะว่า แล้วแต่ผู้มักครับพี่น้อง ผู้มักรวดเร็วก็ เอาแบบ บ่แห้งก็ได้ครับแบบนี้มันสิหอมครับแบบแห้งแบบนี้ เอาครับหลังจากโอเคแล้วก็ ไปเลยครับ ผักไส้ครับ ตามด้วยบักพริกครับผมโอ้ยทั้งลูกโดด มันหลายผดครับยอดบักพริกครับพี่น้อง อย่างเมนูด่วนเลยครับนี่ ตามด้วยหอมครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ บ่ต้องลีลา ตามด้วยกระเพราครับพี่น้อง ตามด้วยผักชีฝอยครับพี่น้อง ใส่ไปเลยนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง รอสักพักครับพี่น้อง ใส่ปลาร้าก่อนครับพี่น้องมาที่นี่ เทเลยครับ มันมีคนถือกล้องให้ครับพี่น้องบ่เข้มดอกครับ ตามไปด้วยชูรสครับพี่น้อง ใส่ได้แซ่บหลาย บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยครับ โอ้ซิมดูครับพี่น้อง โอเควะ โอ้ บ่ปานใดพี่น้อง เติมด้วยรสดีจังหน่อยครับ บ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้อง เติมด้วย ซอสปรุงรสครับ แซ่บ เดี๋ยวซิมอีกก่อนครับแซ่บบ่เนี่ย มันละลายแล้ว โอ้ โอ้แซ่บแซ่บครับพี่น้อง อ๋อโอเคแล้วครับพี่น้อง สต็อปเลย หยุด ปิดทำการแล้วครับพี่น้อง อ๋อครับพี่น้อง เดี๋ยวแล้วพอดีครับพี่น้องเนี่ยมืดพอดีเลยครับ นี่ครับปิ้งเขียดครับ ไม่ปิ้งหรอกย่าง <laughs> นี่ก็ นี่สิแหละครับผัดขั่วอ่อมครับพี่น้อง กันผัดมันก็ บ่ปานใดครับมันขัดกันครับพี่น้อง ได้สูตรนี้มาจากนี่แหละครับบางคนอยากอ่อมอยากขั่วอยากผัด ก็เลยร่วมมีเลยครับผัดขั่วอ่อมเลยครับแซ่บ สดน้ำครับ หอมปลาร้าพร้อมครับ ข้าวเหนียวนำครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ โอ้ยใส่ผักมึงจังบันครับ ผักรวมมิตร ลูกโดดก็มีครับพี่น้องพุ่น น้ำพริกผักใส่ ส่งกับใหญ่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ เหยียดคิงนิ่งเลยครับพี่น้อง ให้ผู้เดียวกับซ่าแน่ครับคันนี่หมูน้ำนี่ก็โอ้ยแป๊บเดียวครับพี่น้อง โอ้หอมมันครับ มันก็เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วมัน ตัวพวกกับมันเจ้าเราเขียดครับพี่น้องมันท้องมันเต็มท้องมันเต็มท้อง มาครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ เพียครับเหงาผักบัว โอ้ยหวานขนาดนั้นครับเหงาผักบัว บ่มีขวหนูขวเขียดนะครับพี่น้อง น้ำอุจุจักหน้อยนะครับเนี่ย หนูก็แพงโพดพี่น้องนี่ร้านไทย ตัวละ 30,000 35,000 30,000 โอ้ยเกือบตัวละพันหมดแล้วครับพี่น้องตัวน้อยๆนั่นซ้ำแขนนะครับเพิ่นแพ้ออก อ๋อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ หรือท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา ความเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีให้มีสุขภาพร่างกายอันแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนสุผู้สุคน คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา อ๋อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้บุญรักษาสุผู้สุคนเด้อครับหรือมื้อต่อไปครับพี่น้องผู้เว้านี่ก็คือกันล่ะครับ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน <laughs> ให้บุญรักษากันล่ะครับ อ๋อครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ